ถ่ายแบบลุยป่าลุยโคลนถ่ายแบบในเมืองเน้นสถานที่ตั้งต้องคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมด ใช่ใช่ ถ่ายเป็นข้อมูลถ่ายแบบตามรอยละครทีมงานต้องมี2-3คนเดินคุย คนเดียวน่าเบื่อ แต่ตอนนี้เรื่องงานแล้วค่ะลุง ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายเนาะ YouTube นี่ผมก็ถือว่ามันเป็นเรื่องท้าทายอย่างหนึ่ง ผมนี่ก็ในฐานะว่าก็เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยถือว่าได้ ให้ใส่ชื่อเจ้าของว่าคือยูทูบเบอร์เนาะก็คือผ่านการตั้งค่าจนได้สร้างรายได้เนาะ ก็ มันก็บ่ง่ายครับมันก็บ่ง่ายแต่ว่ามันก็บ่ยาก อยู่ที่เวลาและโอกาสดีกว่าทั้งนั้นทั้งนี้อยู่ที่เวลาและโอกาส การเฮ็ดคลิปมันก็บ่ได้ยากสำหรับผมบ่ได้ยาก ทุกอย่างบ่ได้ยากเพียงแต่ว่ามันยังบ่ได้โดน <laughs> แต่ละคลิปมันยังบ่ได้โดน <laughs> การโดนนี่ก็คือว่าโดนใจท่านผู้ชมโดนใจท่านผู้ชม หรือว่าคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์การทำสื่อพวกนี้ก็ถือว่า คลิปท่องเที่ยวครับคลิปท่องเที่ยวและคลิปวิจารณ์ครับมันจะได้ยอดวิวดี ท่องเที่ยวและวิจารณ์ วิจารณ์นั้นก็แล้วแต่ครับ มันจะมีหลายช่องที่เป็นช่องวิจารณ์นะครับแต่ผมก็ลึกๆแล้วก็อยากเฮ็ดแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็ถือว่าเรายังบ่ได้มีทีมงานเรายังไม่สามารถที่จะไปแยกแยะ ผิดถูกได้ไงนะถ้าลงไปนี่มันจะเป็นดาบสองคมนี่หนึ่งปังสองแป๊กเนี่ยปังนี่หมายถึงยอดวิวสูงแป๊กนี่ก็ถือว่าโดนฟ้องร้องข้อหานำเข้า สู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ย บางครั้ง อ๋อขอตั้งหลักใหม่ก่อน อ๋อ บ่ต้องขอดอกกันป้าคำลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆสร้างตัวตนลงไปเรื่อยๆ มันตั้งหลักเขาก็สิได้เริ่มใหม่คือเก่า บางคนเขาก็ถอนใจหลายรอบแล้ว เขาก็ มาเริ่มใหม่ก็คือเก่า ลงไปเรื่อยๆบ่ต้องถอดใจหรอกลงคลิปอันดับแรกก็คือลงคลิปที่เคยลงอ่ะป้าเคยลงอ่ะนะ ลงเรื่อยๆอย่าได้ขาด ลงเรื่อยๆอย่าได้ขาด ก็ต้องเบิ่งสม่ำเสมอเนาะบ่ต้องหลายบ่ต้องน้อยให้ลงตามศักยภาพเจ้าของพอลงได้เท่าใดก็ลงเดี๋ยวนี้ผมจะลงคลิปมื้อละคลิปครับ ผมจะลงคลิปวันละคลิปคลิปยาวนะคลิปสั้นก็ประมาณ3 5หรือ10บางวันถ้ามันมีเวลาหน่อยก็เป็น10บ่มีเวลาก็2 3แล้วก็โพสต์ทุกวันโพสต์ทุกวันในโพสต์ชุมชนโพสต์ทุกวัน แล้วก็ลงคลิปสั้นคลิปยาวครับ ตัวนั้นเป็นพื้นฐานนะครับ ตัวนั้นเป็นพื้นฐานครับ ที่ผมสำรวจคือว่ามันเป็นพื้นฐาน บางวันเนี่ย คือจั่งมื้อนี้ผม เมื่อวานเนี่ยผมลงคลิปแค่คลิปเดียว ลงแค่คลิปเดียวจริงๆ แล้วทีนี้ก็ พอมื้อเช้านี่ตี 5 ตี 5 กว่า ผมไปเบิ่งรายได้ก็ถือว่ารายได้หลาย หลายกว่าทุกมื้อครับ ผมลงแค่คลิปเดียวเมื่อวานนี่ แล้วก็ลงช็อตอยู่ประมาณสักห้าคลิปสั้นเนี่ย ลงห้า แต่รายได้นี่ส่ำสามมื้อรวมกัน สำหรับมื้อวานนี่นะ แต่ผมไปเบิ่งแล้ว คลิปเก่าๆ ที่ผมเคยลงประมาณจักเป็นเดือนมา ยอดวิวบ่รู้มาจั่งใด ยอดวิวขึ้น เคยดูเมื่อวานเนี่ยผม เมื่อวานเนี่ยผมดูเมื่อเช้าวานเนี่ยมีอยู่ 16 วิว เมื่อเช้านี้เป็น 120 118 วิว สายๆ มาเป็น 120 เพิ่มมาสิเป็น 100 วิวเมื่อวานเนี่ย คลิปประมาณ 2 เดือนที่แล้ว นั่นน่ะ ถ้านั่นนะ ในคลิปบางคลิปเนี่ย เขายังบ่ได้ค้นการมองเห็น ผมว่านะ การมองเห็นยังไม่เกิด คลิปเก่าๆ เฮาน่ะ เบิ่งยามใดก็ 48 ชั่วโมงว่าซั่น อัน 48 ชั่วโมงมีคนเบิ่งเพิ่ม 3,000 กว่าวิว <laughs> 2 มื้ออะฮะ 3,000 กว่าวิว เกือบ 4,000 วิว มันก็เป็นคลิปเก่าเด้ บ่แม่นคลิปมื้อวานนี่ เป็นคลิปเก่า เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้ว นั่นไง แต่ทีนี้ไอ้คลิปพวกนี้ มันสิเป็นหยัง มันสิเป็นต้นทุนของการทำรายได้